โรงเรียนบ้านบางเจริญ เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ตั้งอยู่หมู่ที่ 5 ตำบลนาเหนือ อำเภออ่าวลึก จังหวัดกระบี่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ ผู้บริหารสถานศึกษา นายสิงหาเพชรหนองชุม นวัตกรรมการจัดระบบเทคโนโลยีเน้นคุณภาพผู้เรียน เพื่อสนับสนุนการบริหารจัดการ สู่ BBJR PLC Model ด้วยระบบบริหารจัดการฐานข้อมูลแบบออนไลน์ มีวัตถุประสงค์การพัฒนาดังนี้ค่ะ ข้อที่ 1 เพื่อพัฒนาครูและบุคลากรให้มีความรู้ความเข้าใจในขอบข่าย ภารกิจการบริหารสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ข้อที่ 2 เพื่อพัฒนาระบบการบริหารจัดการศึกษา งานวิชาการ งานวัดผล งานระบบช่วยเหลือนักเรียน การนิเทศ กำกับ ติดตาม และประเมินผลการจัดการศึกษาของโรงเรียน ข้อที่ 3 เพื่อพัฒนากระบวนการจัดการเรียนการสอนโดยใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ ให้นักเรียนมีสมรรถนะตามหลักสูตรด้านความสามารถในการใช้เทคโนโลยี และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรค่ะ ผลงานที่เกิดขึ้นจากการดำเนินงาน ด้านผู้เรียนนักเรียน รู้ข้อมูลสารสนเทศของตนเอง ด้านครูผู้สอน ครูเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน มีการนิเทศ กำกับติดตามการจัดการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่อง ด้านผู้บริหารสถานศึกษา มีแนวคิดในการพัฒนานวัตกรรม มีการพัฒนาทางด้านบริบทของสถานศึกษา บุคลากร และนำผู้มีส่วนเกี่ยวข้องมาร่วมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ด้านชุมชนหรือผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา จากการดำเนินงานของโรงเรียนในรูปแบบของสร้างนวัตกรรม การบริหารจัดการและการจัดการเรียนรู้สู่ BBJR PLC Model ระบบบริหารจัดการฐานข้อมูลการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนบ้านบางเจริญ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ ประสบความสำเร็จสู่ผู้เรียนอย่างมีคุณภาพค่ะ